กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องสาวบัวไล พบพ้อกันยามแลงพี่น้อง ฟาร์มเห็ด เขาเจ้าใส่ผ้ากันแสงเลยพี่น้อง ว่าสิมาเอาเห็ด ว่าสิให้เขาเจ้าไปลงให้ เขาเจ้าใส่สองชั้น รีวิวพี่น้อง อันนี้คือฟาร์มเห็ด ฟาร์มเห็ดนางฟ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ พี้ทางเข้าทางพี้เฮ้ย อันว่าสิลงพุ้นละ เขาเจ้าย่านบ่มั่นใจแหละ เขาเจ้าก็เลยปะให้เชื้อมันออกซะก่อนพี่น้อง มันลามเต็มถุงซะก่อน
หาทางเข้าเนาะ
<laughs> หาทางเข้าบ่เห็น <coughs> เออ ทางเข้าเขาเจ้า นี่เขาเจ้ามัด เด้พี่น้อง เห็ดเขาเจ้า
ปิดฝาไว้
อ๋อ อันนี้บ่
นี่ คันเฮ็ดสูงน่ะมันเป็นหยัง มันออกบ่
คันเฮาบ่ฮองนะ
คันฮองสูงเด้
ฮองสูงก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าคันเฮาบ่ฮองนะ เฮาหดน้ำมันพุ่ง น้ำมันพุ่งขึ้นเลย
โอ้
ขี้ดินมันพุ่งขึ้น น้ำมันตกไป
จักพันตัวนี้เห็ดใหม่เนี่ย
มันต้องยัดเลยเนาะ
3,000 แถวละพัน
3,000 แถวละพัน ป๊าด พ่อเจ้ยตื่นเต้น
คือไว
อันนี้เขาเจ้ายัดใหม่คือเป็นของเฮานั่นแหละพี่น้อง 3,000 แต่ว่าเฮาบ่เอา 3,000 เฮา 300 ก่อน เพิ่นว่าสิให้เชื้อมันลามฮอดนี่ซะก่อนลูก ทั่วถุงซะก่อน เพิ่นสิไปส่งประมาณอาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆ เพิ่นว่า ตอนแรกเฮาคิดว่าเพิ่นเอาไปส่งได้เลยแล้วมันออกเลยหั้นนะเฮ้ย
บ่ได้
เพราะว่าเฮาก็ยังบ่เข้าใจนะ เมื่อวานนี้เว้าบ่เข้าใจ เฮายังบ่เข้าใจเพิ่น มาแล้วมื้อนี้เพราะว่า
เขาบ่มาถามเอง ก็ได้ว่าไกล ก็ได้ว่าพี่น้องอยู่ไกล ได้พาอยู่นำ เอ้า เราคือบ่มาถามเอง
เพิ่นบ่ได้บอกซะบ่ อันนี้หดคู่มื้อบ่
หดคู่มื้อ
หดสามเวลา สามเวลา
ได้กินเถิงบ่บัด เป็นเดือนบ่
2 เดือนบ่
เก็บได้เดือนปลาย
เก็บได้เดือนปลายเลย อันนี้มันกำลังออก ออกก็สิเป็นขาวนี่ แต่มัน อันนี้มันก็ยังสิออกอยู่บ่ เออ มันยังสิออกอยู่ เฮ้ย ข้างพี้แฮงเต็กเฮ้ย ขายนี่มื้อหนึ่งมันคนมาซื้อหลายอยู่ พ่อเจ้ยตื่นเต้น เขาจะเอาผ้ากันแสงพี่น้องเฮ็ด แต่มันยังมีฮู
คันผ้าตั้งเด้
ผ้าตั้งก็ได้อยู่บ่
อ้อม เดี๋ยวมันเป็นแนวใด
มันฮ้อนไหม
มันฮ้อน
มันฮ้อนแล้วมันบ่ออกบ่ เอ้า
มันอ้าวแล้วมันแห้งไว
ของเฮาเราเป็นผ้าตั้งได๋ มันสิออกอยู่นะของเฮา อ้า พี่น้อง เฮ้ย ป๊าด
นี่คือฟาร์มเห็ด
ฟาร์มเห็ดพี่น้อง โพดโพแท้นี่ เฮาโลดคิดว่า เออ อันนั้นโลดสิได้โลด
ของอันตอนนั้นเขาเตี้ยละมา พอดีปั๊บ เชื้อเห็ดมันเต็ม
นั่นแล้ว นั่นแล้ว พอเพิ่นมาเลย แม่ตามาเพราะว่าได้โลดหั้นนะ เฮาก็คิดว่า เออ ได้โลด
ตอนเพิ่นมา
คือบ่เก็บไปขายบ่เนี่ย
มันแห้งเนาะ
นี่นะ
มื้อแลงแม่ค้าเขามาเอา
โอ้
ถ้าสมมุติว่าเบิดมื้อนี่เฮาขายบ่เบิด แต่
ยามมื้อแลงนี่แม่ค้าเขาเจ้ามาเอาว่าซั่น เอ้า พ่อเจ้ย
ตำรวจโกรธขี่มา เขาเจ้าก็เฮ็ดหลัก
เออ เฮ็ดหลักอยู่
ฟาร์มใหญ่ ฟาร์มน้อยคือเฮาก็
4-50 โลบ่ ป๊าด มื้อได้หลายก็ 40-50 โล
แต่กี้ข่อยก็เฮ็ดนำลาวนั่น สองคนเฮ็ดนำกัน ลาวเฮ็ดผู้เดียว ลาวคาลูกน้อยนี่ บางมื้อก็ได้ฮอด 100 โลก็มี
บางมื้อก็ได้ฮอด 100 โลว่าซั่น อันนี้เชื้อมันกำลังเดิน กำลังอันนั้น
คันเฮาไปขายตลาดเอง
แม่น
ขายมันเป็น
ไปแบบว่าเลาะขายนะ
ไปนั่งขายตลาดนัด ไปนั่งขายตลาดนัด
มันยังบ่เต็มโลบ่ ป๊าด อันนี้ก็ เอ้า ไก่เข้ามา ไก่เจาะเห็ดเลยเด้นี่
มานั่งไก่เขาด้วยเอามา
เอ้า ผ้าเท้าใส่ผ้านั่นตั้งมันสิออกอยู่นะ ว้าย
มันสิคักบ่คักนะ เป็ดนะเขามา โจเลย เป็ดแต่โจเชื้อเห็ด
เขาจะเอาผ้าปิด
มันเชื้อมันลามไปก่อน
เอาผ้ามาแต่ไสกะดอแท้ ซื้อฝาอีกบ่
ซื้อเบิด
ทั้งคุทั้งถุงทั้งหยังเลย
แล้วอัดไว้นี่แต่ความฮ้อนมันไป เชื้อมันสิลามไป
นั่นแหละ
ได้ซื้อแต่เฟือง แต่เก่ามาเฟืองก็ได้ซื้อแบบ
ปีนี้
เฮ็ดนาสองถุงแล้วก็ได้ซื้อเฟือง
ปีนี้หมดจำได้ ได้จำได้ เอาจำนั้น
เขาจะเอาเห็ดใส่ผ้ากันแสงปะ เฮามาซื้อเชื้อเห็ด แต่ว่าเฮาบ่ได้เชื้อ เฮาได้ดอก
มันมาก็ฮอด
ขาวดำ
เฮาหยอดทางปากมันเนาะ มันมาฮอดนี่ บัดเฮามา บัดมันสุดฮอดอันก้นมัน เฮาก็เปิดฝา ก็เอาคอมันออกมาแล้วก็ปาด
เออ
แล้วก็เฮาไปส่งนะ เฮาก็แกะกลับคืนมา
เอาฝา
เออ คันเฮาขายไปไกลแล้วเฮาขายก้อน 9 บาท เพราะว่าบ่ได้คืนอันนี้นี่
บ่ได้คืนฝา
โอ้ บ่ได้คืนฝา
เพราะว่าเฮาอยู่ใกล้แล้วเฮาเอามาคืน
เชื้อมันก็เริ่มลามเนาะ
มันฮ้อนเด้
เฮ็ดจักอาทิตย์แล้วเนี่ย
ได้ทิตย์หนึ่งนะ
ได้ทิตย์หนึ่งว่าซะ
เงินเพิ่นไปส่งให้สาวเตี้ยมื้อนั้นได้ 200 เพิ่นไปส่งให้บ้านนาโมงน่ะ 400 มื้อนั้น ไปจนค่ำ ไป
ไปเยี่ยมเจ้ามอส
บ้านนาโมงน้อยแต่ว่า นั่นแหละ น้องเยี่ยม
เขาเจ้าสั่งด้วยอยากได้ 50 ก้อนมาเมือหด
กะน้องเยี่ยมก็มาเอาในนี่แหละพี่น้อง น้องเยี่ยม น้องมอส แม่ตา แม่ตาผัดมาเอาผัด อันนั้นแป๊บเดียว เฮาก็คิด เออ แป๊บเดียว
ลาวมาแบบพอดี ลาวมาแบบพอดี เสื้อเห็ดมันเต็มแหละ
ใส่ผ้ากันแสง เพิ่นก็บ่ได้ปิดมิดชิดดอกพี่น้อง เป็นสังกะสี
ได้ตัวนี้ว่าบอกว่าตัวนี้มันเทิง
เขาเจ้าหากันยัดเนาะ ได้อาทิตย์หนึ่ง ประมาณ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ เฮาคิดว่าเฮาสิได้
แล้วก็โล่ง
ฟาร์มเห็ด เอาเงินทอน
ๆ เจ้าเฮ็ดเป็น
เขาเจ้าเฮ็ดนี่จะแม่นจักปีแล้วพี่น้อง ฟาร์มเห็ดใหญ่นี่แหละหม่องที่เฮามาสั่ง <coughs> เฮามาสั่งผัดว่า เฮาแม่ตาเนาะ แม่ตามาสั่งผัดปั๊บพอดี เฮากะ มื้อวานเฮาสั่งน้องชายนะ พี่น้องชายอยู่ในบ้านนี่ หมู่บ้านนี่แหละ ว่าให้สั่งเชื้อเห็ดให้แน่ แล้วน้องชายว่าเอาไปส่งมื้อใดว่าซั่น เฮาก็เลยไปว่าบอกเป็นว่ามื้ออื่นว่ะ แล้วพอมาถามเขาเจ้าเอง มาหาน้องชายมาสั่งให้ เพราะว่าน้องชายบ่เข้าใจหั้นนะ เฮาก็ยอมรับผิดว่าเฮาบ่ได้มาเองนะ เพราะว่าอยู่บ้านเดียวกัน เฮาบ่อยากนั่งรถก็มานี่นะ มื้อนี้เฮามาแล้วก็เลยว่าสิให้เพิ่นไปส่ง เฮ็ดหยังแล้วเลย มาแล้วเพิ่นว่าให้ ໃຫ້ລໍປະມານອາທິດກວ່າໆ ຈັ່ງສິໄດ້ກິນເຫັດ <laughs> ບາດນີ້ພໍ່ເຈ້ຍ <laughs> ບາດນີ້ເຮົາໄປຊື້ເອົາເຫັດເອົ
າ. ບໍ່ມີເຊື້ອຊື້ດອກເຫັດ.
ບໍ່ມີເຊື້ອ <laughs> ບໍ່ມີເຊື້ອຊື້ດອກເຫັດ ຊື້ດອກມັນເອົ
າ. ບັດມັນເຕັມແລ້ວພໍ່ເອົາທັນທີອັນ
ບອກ
ໄປບອກກັນ ຕາໃຫ້ບອກເຈົ້າກໍໄດ້.
ເຟສ ຊື່ເທບພິມ ອັນກົດເຂົ້າໄປຫາເຮົາກໍໄດ້ ເປັນໝູ່ເຮົາກໍໄດ້ ເພາະວ່າເຮົາຊື່ບົວໄລ ຊື່ອັນເຟສບຸກເຮົາຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າມັນຂອງເຟສບຸກຂອງເຮົາມັນກໍມີແລ້ວ ບາງເທື່ອເຂົາບໍ່ຢູ່ ຢ້ານເຂົາບໍ່ຢູ່ ຫຼືສິໂທບອກຕາກໍໄດ້ ໂທບອກຕາກໍໄດ້ <coughs> ໂທບອກຕາກໍໄດ້ ໄປ ลืมซื้อ ลืมแวะซื้อหมู กลับแล้วจ้า สุดท้ายเราก็ไม่ได้เห็ดใช่ไหม
ได้เห็ด
ได้เห็ดไปแกงแล้วก็ไม่ได้เชื้อเห็ด โอเคจ้ะ ไปแล้วค่ะ ขอบพระคุณทุก FC ทุกคนที่ติดตาม ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເດີ້.